สวัสดีครับ พบกับผมปอนป้าปักเปิบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoners War Chronicles ก็วันนี้เลยผมจะมารีวิวดันอารักเน่ ส่งกองกำลังพิเศษอารักเน่ลม เลเวลสี่ไป เดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็นี่ทีมผมเห็นไหมสามแสนหก ยิ่งกบใส่ rune หลบทั้งตัว เอาจริงก็มี rune อะไรก็ยัดไปก่อนพีทไฟ เลือดหกหมื่น defense สองพันนะครับ นี่ crit rate crit damage ต้านทานประมาณนี้ ส่วนออไฟเนี่ย ผมใส่เป็น crit damage เลือดนะครับ เลือดเนี่ยสี่หมื่นสองนะ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่าผ่านไม่ผ่าน ก่อนอื่นเลยตัวที่เราเล่นก็จะเป็นกิ้งกบนะครับ ไอ้ฟันเลือดออก มาตะ โอเคพิษไฟฮิวแล้วพิษไฟกลางมาตะเสร็จปุ๊บ
Unable to use.
เนี่ยเราก็วนลูปไปเรื่อยๆ
Not enough summoner mana.
แล้วสลับมาเล่นพีไฟโล่ เอายิง skill แล้วก็โล่อ่า
Not enough summoner mana.
โล่อีก
Unable to use.
อ่าใส่ auto โล่ไปเลย
Not enough ultimate gauge.
แล้วก็ โอไฟล้าง buff
Not enough summoner mana.
อ่า สามสี่ห้านี่อมตะอีก สองสาม สี่
Not enough unable to use.
ห้าอมตะ อ่าเล่นหนึ่งเป็นเรื่อยแล้วก็อมตะอีกอ่าไป นี่เห็นไหมเลเวลสี่ easy ไม่ต้องทำอะไรมากขนาดกิ้งกบผมแบบ rune ไม่บวก
Piece of cake.
แน่ สำหรับคนที่อยากผ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่า เดี๋ยวหาว่า skill ผมเลเวลตันแล้วเดี๋ยวจะ แบบลงดันสบายอ่ะ เดี๋ยวหาว่าจะโม้นะครับอ่ะมาดูกิ้งกบผมเนี่ย skill อย่างเงี้ยเลเวลหนึ่ง เอ่อ พีทไฟ skill ตันนะโอเคอันนี้พีทไฟผมยอมเพราะผมปลุกตันผมใช้หลายหอแล้วก็มี Oracle ปลุกสิบ skill เนี่ยอย่างเงี้ย ห้าสี่หนึ่ง แค่นี้ ก็ลงผ่านแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย